สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ EP แรกนะคะของรีวิวบ้านๆนะคะ เนื่องจากว่าปกติขวัญทำรีวิวบ้านๆลงใน Facebook แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนชอบอ่านอะไรที่แบบมันดูเรียวมันดูแบบสั้นกระชับนะคะ วันนี้ขวัญเลยจะมาทำคลิปรีวิวบ้านๆ EP แรกลงใน YouTube ของขวัญนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คลิปแรกของเราวันนี้นะคะ ขวัญก็จะมารีวิว Chanel ที่ขวัญเพิ่งซื้อมานะคะ จากเคาน์เตอร์ราคา 1,500 บาทนะคะ ซึ่งมันคืออ่านไม่ค่อยออกนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ นี่มันคือเป็นผงแป้งสีแดงนะคะ แล้วก็ลิปบาล์มสีขาวนะคะ มันจะเป็นสีแดงแบบ มันเป็นแดงที่ขวัญไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก แต่ว่าขวัญรู้สึกว่าสีเนี้ยมันสวยสุดแล้วนะคะ มันมีทั้งหมด3สี ตรงเนี้ยก็จะเป็นเนื้อแป้งที่แบบแห้งๆเลยขวัญรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอาอายแชโดว์มาทำก็ได้ปะถ้าอย่างนั้นนะคือสีแดงก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ มันจะแดงก็แดงไม่สุด จะชมพูก็ไม่นะคะ ก็คือเป็นแดงประมาณนี้นะคะส่วนเนื้อบาล์มนะคะก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เป็นบาล์มเฉยๆแบบเหมือนลิปมันธรรมดานะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถทาบาล์มก่อนได้ หรือจะทาบาล์มทีหลังก็ได้ คือถ้าเกิดว่าเราอะลงสีก่อนใช่ไหมแล้วเราทาบาล์มทีหลังก็จะได้เป็นลุคแบบวาวๆใสๆแต่ถ้าเกิดว่าเราทาบาล์มก่อนแล้วค่อยทาเจ้าผงสีอะมันก็จะได้เป็น matte นะคะ ซึ่งวันนี้ขวัญจะมาลองแบบ matte ให้ทุกคนดูกัน สมมุตินะคะ สมมุติว่าขวัญนะทาลิปบาล์ม ก็ทาลงไปเลยไม่ต้องใช้แปรงมันก็ได้นะคะ รู้สึกว่ามันแปรงของเขาทายากนะคะ ต่อไปนะคะขวัญก็จะใช้อันนี้นะคะของเขานะคะในการทาเลย เนี่ยก็จะตอนนี้นะคะแล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆ ก็จะได้แบบเนื้อแต่มันจะแห้งมากเหมือนกันนะ ถ้าทาหนาคือมันจะแห้งเลยอ่ะ ขวัญว่ามันใช้ยากมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือถ้าเกิดใครจะทาแบบเป็น ombre ก็ได้แต่ขวัญก็ขี้เกียจไล่สีมันนะคะเนื่องจากมันไล่สียากมาก คือแบบ มันเป็นผงแป้งแล้วมันทาแล้วมันเป็นคราบมันไม่สามารถมาเกลี่ยทีหลังได้นะคะ ถ้าเกลี่ยทีหลังอะมันก็จะพังมันก็จะดูแบบเป็นคราบๆซึ่งขวัญรู้สึกว่าแบบ 1,500มันแพงเกินไปแล้วก็อย่างเงี้ยคือเราใช้กับลิปเกาหลีก็ได้มันก็ได้ลุคออกมาเหมือนกันแต่แค่มันเล่นสนุกแค่นั้นเองนะคะ สรุปก็คือถ้าเกิดใครที่แบบชอบฟังก์ชันแบบนี้ก็ไปซื้อมาก็ได้เนื่องจากว่าแพ็กเกจมันก็สวยจริงๆมีซองกำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ แบบนี้ เห็นปะแล้วสีมันก็น่ารักดีนะคะ เป็นสีแบบแดงสดใสถ้าเกิดใครจะทาบางกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับขวัญรู้สึกว่าเสียดายตังค์นะคะ ไม่น่าซื้อมาเลย 1,500 บาทสำหรับใครที่ชอบก็ไปหาซื้อกันได้ที่เคาน์เตอร์ Chanel ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะเนื่องจากมันใช้ยากนะคะแล้วมันก็แห้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย